ในวิดีโอก่อนผมได้สอนเกี่ยวกับ One Point Lighting และ Two Point Lighting ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน Three Point Lighting ซึ่งการจัดแสงทุกอย่างเนี่ยจะเหมือน Two Point Lighting เลย เพียงแค่ว่าเราทำการเพิ่ม Backlight ขึ้นมาอีกดวงหนึ่ง โดยผมจะทำการ Copy Collection ของ Two Point Lighting ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Three Point Lighting และมาที่ Fill Light นะครับ ผมทำการ Shift D คัดลอกแล้วก็หมุน Pivot Point เป็น ทรี ดี Cursor นะครับ แล้วก็หมุนในแกน Z นะครับ อย่างนี้ ถ้ามองดูอย่างนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปิดและปิดให้ดูนะครับ ก่อน นี่ พอก่อนเพิ่ม backlight ตัวแบบเนี่ย จะออกมาแบบนี้ เวลาหลังเราเพิ่ม backlight แล้วตัวแบบจะเป็นแบบนี้ จุดประสงค์ในการใช้ backlight หรือที่เขาเรียกว่า rim light นะครับ คือการทำให้ตัวแบบเนี่ยเด่นออกมาจากฉากหลัง ซึ่งตัวฉากหลังเนี่ย ถ้าผมเปลี่ยนสีให้มันเป็นโทนให้มันเป็นสีดำอย่างนี้ อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ backlight ลงไปนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ ตัวแบบในบางครั้งจะกลืนไปกับฉากหลัง แต่เราสามารถทำให้แบบเด่นขึ้นมาได้โดยการเพิ่ม backlight เวลาตำแหน่งที่เราวางเนี่ย เราจะวางไว้ด้านหลังอย่างนี้ ยิงเฉียงออกมาประมาณนี้นะครับ เราสามารถปรับตำแหน่งได้ตามต้องการ ให้ดูให้ดูว่าเราอยากจะยิงไปด้านหลังเนี่ยประมาณไหน แล้วก็มาดูค่าแสงนะครับ ค่าแสงเราอาจจะปรับให้ต่ำกว่า fill light เพื่อไม่ให้มันเนี่ยแย่งแย่งซีนกันนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือหลักการของการใช้ Three Point Lighting ซึ่งเราจะประยุกต์ค่อยๆเพิ่มเนี่ยมาจาก One Point One Point มี Key Light ดวงเดียว แล้วเราใช้ Reflector มาช่วยในการสะท้อนแสงเข้าตัวแบบนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Two Point Lighting เนี่ย เราจะเปลี่ยนจาก Reflector เนี่ยเป็น Fill Light แทน ซึ่งเราสามารถปรับค่าแสงได้ได้ดีกว่าการใช้ Reflector แล้วก็ปิดท้ายด้วย Three Point Lighting เราจะ เพิ่ม Back light เพื่อให้ตัวแบบเนี่ยเด่นออกมาจากฉากหลังมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะก่อนจบจริงๆแล้วมันยังมีอีกหนึ่งวิธีในการจัดแสง ซึ่งเขาเรียกว่า four point lighting หรือว่าจัดแสงแบบสี่ดวงนะครับ การจัดแสงแบบสี่ดวงเนี่ย ก็เหมือนกับ three point เลย ผมสอนไปทีเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเพิ่มเพิ่มมาเอกเป็นวิดีโอหนึ่งและผมรวบให้เป็นตัวเดียวเลย เราจะทำการเพิ่มไฟ Shift A นะครับ อ่าเป็น Area Light เสร็จ ตัวไฟตัวนี้เนี่ย เราจะเรียกว่า Background Light นะครับ Background Light เนี่ย ตามชื่อของมันเลย เราจะยิงเข้า Background ด้านหลัง วิธีการยิงผมจะตั้งให้มันเป็นประมาณนี้ ถ้าการจัดแสงในในชีวิตจริงเนี่ย เราเราจะวางแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน Blender เนี่ยเราวางได้ เราก็แค่ยิง โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะวางไว้ อาจจะยิง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในการจัดแสงในชีวิตจริงเนี่ยเขาจะยิงประมาณนี้ คือยิงเฉียงขึ้น เฉียงขึ้นไป เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นการคล้ายๆคล้ายๆเรากำลังสร้างพื้นหลังแบบ กราเดียนขึ้นมา ถ้าเราปิดนะครับ เห็นไหมครับ พื้นหลัง พื้นหลังมันจะเป็นสีเดียวไปหมด แต่ว่าถ้าเราอะเพิ่ม background light ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะดูแบบว่ามีไล่กราเดียนขึ้นแล้วทำให้ตัวแบบเนี่ยดูเด่นขึ้นได้ด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือตัว Beam Shape เนี่ย ผมไม่ไม่ได้ปรับตัว Key Light Beam Shape Key Light Fill Light Back Light เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัว Background Light เนี่ย เราสามารถปรับให้ Beam Shape เนี่ย มีมีองศาที่แคบลง ยิ่งองศาแคบลงเนี่ย แสงจินตนาการนะครับ แสง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือแสงยิงกระจายออกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ผมลดมา เก้าสิบ องศาก็คือ องศา area เนี่ยที่มันยิงออกไปเนี่ยมันก็จะแคบลง ยิ่งลดลงเนี่ย อ่ะเป็น สี่สิบห้า เห็นไหมครับ มันก็ได้ยิ่งแคบลงมา มันได้มันก็ได้ยิ่งยิงตรงไปอีก ถ้าเหลือแค่ศูนย์จะอย่างนี้เลยฮะ จะเป็นแบบนี้ก็คือศูนย์เนี่ย เราจะใช้กับพวกแนว gobo นะครับ ผมเปิดให้ดู อันนี้อันนี้คือฟังก์ชันของ Light Wrangler นะครับ อันนี้เป็นคือเป็น gobo นะครับ เขาก็จะมี มีพวกลายพวกนี้มาให้นะครับ มีอยู่ประมาณหนึ่ง มีให้เลือก เห็นไหมครับ gobo อันนี้ผมทดลองให้ดูนะครับ อ่ะผมยิงเป็น เก้าสิบ องศา ตัวนี้เนี่ยเราปรับ อ่าปรับประมาณนี้ก็จะเห็นจะเห็นได้ชัดขึ้นว่ามันมีการไล่กราเดียนขึ้นไป แล้วก็แบบก็จะดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ส่วน gobo gobo เวลาเราใช้นะครับ เราจะยิงจาก key light อย่างเดียว ผมปิด Fill Light Background Light Back Light ผมปิดไปก่อนจะได้เห็นได้ชัดนะครับอ่ะผมเปลี่ยนมาเป็น gobo ใน Light Wrangler เนี่ย gobo อาจจะมีบางอันอาจจะหายไปอาจจะไม่ได้ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดแต่ว่ามันก็โอเค ผมถือว่าโอเคเลย อย่างเช่นผมจะนี่อย่างนี้ เห็นไหมครับ พวกค่าพวกเนี้ยเขาจะปรับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เขาจะปรับให้ อย่างเช่น spread เนี่ยเขาปรับให้อัตโนมัติอ่ะผมก็ปรับตำแหน่งอย่างนี้ เห็นไหมฮะ แล้วก็มันจะออกมาประมาณนี้ ค่าค่าค่าที่ค่าของแสงเนี่ยตัวไฟเนี่ยในการในการใช้ gobo เนี่ยเราต้องอาจจะต้องมานั่งปรับสักนิดหนึ่งอย่าง spread เนี่ยก็ต้องค่อยๆจูนนะครับให้มันได้เงาที่เราต้องการนะครับอย่างนี้ครับ gobo เราก็ลองเปลี่ยนค่อยๆลองเปลี่ยนดูซึ่งการใช้ gobo เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกให้ต่างหากแล้วกันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งไปเลยจะได้จะได้ลงรายละเอียดลึกได้มากกว่านะครับแต่ว่าการใช้ three point lighting และ four point lighting ในวิดีโอเนี้ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งอย่าลืมการจัดแสงในการฝึกขั้นแรกนะครับ ให้เริ่มที่ one point lighting เสมอ ซึ่งมันจะทำให้เราอะเข้าใจการจัดแสงได้มากขึ้น อย่างนี้นะครับ one point lighting key light แสงยิงเข้าไปแค่จุดเดียว เราก็จะเห็นได้แล้วว่า detail ที่มันเผยออกมาเนี่ยมีมีมีประมาณไหน และเราก็ค่อยๆเพิ่ม เพิ่ม fill light เพื่อให้ detail ที่หายไปเนี่ยขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เพิ่ม backlight เพื่อให้ตัวแบบตัดออกมาจากฉากหลังนะครับ ปิดท้ายด้วยเพิ่ม background light เพื่อให้งานทั้งหมดเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ซึ่งในวิดีโอนี้ทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ